อ๋อ เช้านี้รดน้ำต้นไม้สายหน่อย
ที่ โก้ซื้อแตงมาแบ่งให้
ฮะ
พี่โก้ก็ซื้อแตงมาแบ่งให้ผมแตงก็สวยด้วยเนี่ย
อะไรนะปังอะ
พี่โก้ก็ซื้อแตงมาตลาดมาเออเห็นผมปั่นจักรยานมาก็แบ่งมาให้
ซื้อแตงมาจากไหนนะ
กิน ตลาดนัด
ตลาดควย <laughs> ไม่น่า ผมรู้เลยพูดอย่างเงี้ย
แล้วก็
มันมาหาผมแต่เช้ามันบอกมาหามะนาว
ก็บอกเออเขาก็ แตงที่นี่ผักที่นี่ยังน้อยอยู่เขาอยาก
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วมะนาวพ่อมึงเนี่ยอะมะนาว <laughs> มะนาวทำไมแตงหาย นู่น แตงผมหายอ่ะ
โอ
เพราะมัน้มาเมื่อเช้านี่แหละ หามะนาว แต่ทำไมแตงผมหายอ่ะ เออเฮี้ยจริงๆเนี่ยเอ้ย ไม่ถ่ายแล้ววิดีโอนี่เครียดเครียด ถ่ายเมื่อวานนี้เองวิดีโอโพสไปเมื่อวานนี้เอง
โอ้ลูกสวยด้วยใช่ไหม
เออเมื่อวานไปดูใน YouTube เดี๋ยวผมโพสเอาไว้ผมบอกผมไม่อยากถ่ายเลยวิดีโอโพสเนี่ย
ลูกสวยนะ
เดี๋ยวเพื่อนผมมันรู้มาเอาแม่งมาเอาจริงๆ เหี้ยจริงๆ
เอาลูกสวยซะด้วยเนี่ย
ดูมีไหมล่ะลูกสวยตอนนี้
เออ
ลูกสวยไม่มีมันทิ้งแต่ลูกเหี้ยไว้ผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ลูกสวยหายเกลี้ยงไม่มีเลย เนี่ย
อืม
แต่มันมาหาผมเมื่อเช้าบอกมาหามะนาว
มะนาวใช่ไหม
เออมันบอกมาหามะนาว
มะนาวในสวนเนี่ย
เออ
แต่มะนาวไม่มี
มะนาวพองนี่อยู่ในแถวไอ้เนี่ยอยู่แถวไอ้แตงอยู่แถว <laughs> ถั่วเนี่ย เหี้ยจริงๆ
ไอ้นี่ก็อร่อยนะทั้งเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยนายก
ตายตาย
นายก
ฮะ
ไอ้นี่ก็เอานะอร่อยเนี่ยผักกันเนี่ย
อ๋อให้ผมจัดให้เหมือนเดิมใช่ไหมเอาคละใช่ไหม
ใช่ใช่ แบงค์ร้อยนะ
เออคละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวจัดให้คละไปนะ
แต่ต้องต้องเอาคืนต้องเอาตังค์คืนป้าหลังด้วยไง
จ้าจ้าเดี๋ยวจัดให้ เอาเอารวมกันแล้วกันอ่ะรวมมิตรรวมมิตรผมจัดให้
รวม รวมไปรวมมิตรหัวหน้าเสือ
โอ้โหยี่สิบบาทนี่จัดให้หลายอย่างนะมีผักแพรวด้วยนะ
ท่านนายกเครียดเลย พอแตงหายแล้วเครียดเลยเนี่ย
ผักแพรวอ่ามีเรดโอ๊กมีสลัด มีทูนอ่าทูนเดี๋ยวทูนก็มีทูนจัดให้นี่ก็ทูน
เอาหมดเลย ชุดก็อร่อย
อ่ะเดี๋ยวผมคละให้แล้วกันอ่ะผมปิดวิดีโอก่อน
รู้สึกรู้สึกจะเครียดใช่ไหม
โพสอะไรก็ ไม่ได้ละโพสแล้วเพื่อนรู้ว่าแม่งของหาย ไอ้ <laughs> แม่งจังไรจริงๆ
เอ้ยแบบแกก็ถือ
ผีไม่น่ามาผลักใส่มาที่นี่เล
แกก็แกก็ถือ
ยเพื่อนอย่างนี้
แกก็ซื้อถุงมา
ถุงมันหาเอาไหนก็ได้
เขาบอกมา
<laughs> แต่แตงมันเอาที่นี่
แล้วก็บอกทำไมไม่ไปซื้อสวนน้ำจิ้มเราบอกเฮ้ยสวนมันยังเพิ่งทำใหม่ก็ยังสงสารผักอยู่ ให้ให้มันโตโตกัน
อย่างจริงพอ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 จบข่าวจบข่าว